เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับว่า คือพอไปดู Bitcoin เนี่ยนะครับ เอ่อ Bitcoin อ่ะผมติดต่างว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วกันนะนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยขึ้นไปทำหนึ่งครับแล้วทำสองนะครับถามว่าทำไมไม่เอาตรงนี้เป็นสองล่ะ มันไม่ได้เพราะว่าสองอันนี้เนี่ยมันลึกแล้วมันเกินกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วแปลว่ามันไม่ใช่ A มันจบ A B C D E F G ไปแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่ง สองเนี่ยจบไปแล้วนะครับแปลว่าชุดคลื่นนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะน่าจะเป็นซับเป็นแค่คลื่นย่อยของชุดคลื่นใหญ่ อ่านะเป็นแค่ชุดคลื่นย่อยของคลื่นใหญ่คลื่นใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่ง สองผมก็วาดรูปแล้วเนี่ยหนึ่ง สองใช่ไหมแปลว่าสามอ่ะดูทรงแล้วก็ต้องเป็นสามมันอยู่จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วทำไมต้องเขียนว่า สาม เอ็กซ์ นะฮะ สาม เอ็กซ์ ก็ ก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะนะฮะ เอ็กซ์ สาม นะฮะนะใครได้บ้านใครมีก็น่าอิจฉานะฮะแปลว่าบ้านรวยนะฮะกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ สาม เอ็กซ์ นะฮะนะครับนะครับผมไม่มีนะฮะนะครับ <laughs> ไม่ได้ที่พูดนี่ไม่คือไม่มีอะไรนะฮะไม่มีนะฮะแต่อยากลองขับนะฮะนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม เอ็กซ์ นะครับใน สาม เอ็กซ์ เนี่ยคือคำว่า สาม เอ็กซ์ คือคลื่นขยายครับมันเป็นคลื่นขยายของชุดคลื่นหนึ่งนี้สังเกตนะว่าวัดออกมาแล้วเนี่ยโห มันสูงขึ้นไปถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือมันยาวเกือบเกือบ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถงเจ้ามันไม่ถึง สามร้อยห้าสิบ หรอกอาตีตะตีซะประมาณเพราะว่าเอายอดแค่ตรงนี้ประมาณสามร้อยแหละ สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะมันก็ถือว่าเกินกว่า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขีดจำกัดของ สาม เอ็กซ์ มากๆแล้วนะครับเกินสองร้อยแต่ว่าเนี่ยทุกวันนี้ Bitcoin มัน overshoot มากถ้าเทียบกับตอนขึ้นหนึ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด นะมัน overshoot มากนะครับมันเป็น mother of bubble นะครับมันเป็น Bitcoin mania แบบของแท้นะครับทีนี้เนี่ยในชุด สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันก็ต้องมีชุดคลื่นย่อยใช่ป่ะก็มี สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ผมวัดให้ละนะฮะ สังเกตไหมว่าในชุดให้ดู rerun live ของเมื่อวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า เมษายนนะครับให้พูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ Bitcoin ตอนนั้นว่าเฮ้ย Bitcoin มันขึ้นไปที่บริเวณ ห้าหมื่น หกหมื่น แล้วนะ Elliott Wave มันว่ายังไงบ้างนะครับแล้วจะเป็นยังไงต่อตอนนั้นก็ได้อธิบายไปให้ฟังหมดละนะครับ ทีนี้ วันนี้ก็จะมาต่อกันนะครับคือมันมันหล่นลงมาอย่างที่คาดหมายแล้วนะครับก็คือมาที่ สามหมื่น เหรียญนะครับ นะครับ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ไม่ได้ลดลงเยอะเนาะก็อยู่ใกล้ๆ สามหมื่นแปดพัน เนี่ยแหละนะฮะกำลังดีกำลังดีนะครับ คำถามก็คือมันจะลงไปเยอะมากแค่ไหนนะครับอันนี้ข้ามรูปนี้ไปแล้วกันก่อนที่จะไปลงไปมากแค่ไหนเมื่อวานเนี่ยระหว่างที่คลิปเอ่อ Bitcoin กำลังจะลงนะฮะ ตัวคุณ Elon Musk เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์นะฮะ Tesla has นะฮะ Diamond Hand ก็มีคนพยายามไปหาความหมายของ Diamond Hand ออกมานะครับ มันก็หมายความว่าเฮ้ยมันมีการโฮโฮหุ้นหรือโฮของเนี่ยอย่างคงแข็งแกร่งนะฮะ อันนี้ก็อาจจะอาจจะแปลความหมายได้ว่าเฮ้ยถือถือต่อไปเถอะเทส Elon Musk อาจจะบอกว่าเทสลาเนี่ยยังคงจะถือ Bitcoin ต่อต่อไปเถอะ อันนี้ผมว่ามันไม่น่าใช่นะ นะครับนะฮะอาจจะแปลความหมายแบบกวนๆได้อีกความหมายหนึ่งก็คือเฮ้ยเขาไม่มีเหรียญแล้วเขาปาทิ้งหมดแล้วตอนนี้เขาถือแต่เพชรนะฮะเขาว่าไปอันนี้ตลกตลกเอาขำๆนะฮะแต่จะเห็นได้ว่าอะไรครับ นะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้ stop tweeting นะฮะโคตรตลกเลยนะครับผมอ่านแล้วขำกิ้งเลยนะพวกบรรดาคอมเมนต์ต่างๆในเอ่อทวิตเตอร์นะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ แต่โดยสรุปแล้วก็คือนะครับ Elon Musk เขาก็ Tesla has Diamond Hand เนี่ยมันก็สะท้อนว่าเฮ้ยยังถืออยู่นะ ยังถืออยู่นะครับ แต่ผมไม่เชื่อนะทรงนี้ก็คือมันไม่มีหรอกคนที่ถืออยู่แล้วมาบอกว่าห้ามเอาเหรียญ Bitcoin มาแลกรถ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เจ้าเขาเลิกแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกคือ Daily Mail ของภาษาอังกฤษเออของของ ยู เค เนี่ย Daily Mail สำนักข่าวของ ยู เค เนี่ยเขาก็เคยพยายามแกะมาทีนึงแล้วว่าไปดูงบของ Tesla ดีๆ เราจะพบว่ามันมีรายได้ plus เข้าเพิ่มเข้ามาอีกราวๆมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าล้านเหรียญเนี่ย มันนั่นแหละมันมาจากขาย Bitcoin อะไรนะครับ ก็ติดตามดูแล้วกันครับ เจ้าเขาเลิกเล่นแล้วนะฮะนะมันก็ยังมีบางเจ้าครับที่ยังยุอยู่นะฮะ อันนี้ Cathie Wood เขาก็ยังคงออกมาให้สัมภาษณ์เขาก็ยังคงเชื่อว่า เฮ้ย Bitcoin เนี่ยมันยัง could still hit นะฮะ ห้าแสนเหรียญนะฮะห้าแสนเหรียญนะครับห้าแสนเหรียญนะฮะคือต้องขึ้นจากมากกว่านี้มากกว่า สิบ เท่าอ่ะในอนาคตนะฮะนี่ Cathie Wood นะ นะฮะเจ้าของ ARK นะครับ ARK ที่ให้ผลตอบแทนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว แต่ตอนนี้นี่มืดนะฮะหน้ามืดมากนะครับ ผมมองได้เลยว่าอาการของ Cathie Wood ตอนนี้คืออาการหน้ามืดนะฮะ เพราะว่าทั้ง ARK ทั้ง Tesla ที่เขาลงทุนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ลงกันกระหน่ำนะฮะเช่นเดียวกับ Bitcoin ที่เขา cheer up เหลือเกินลงกระหน่ำนะครับ แล้วก็ไม่แปลกในเมื่อเขาเป็นคนที่ลงทุนเยอะ แล้วก็มีบทบาทเชิดชู ทั้ง Tesla และ Bitcoin ในช่วงที่ผ่านมาต้องออกมาสัมภาษณ์ว่าเขายังเชื่ออยู่ว่าจะไปจะไปจะไป เป็นเรื่องปกติเลย เวลาเราเจอใครที่เจอหมัดน็อกแล้วก็ยังฝืนจะสู้อยู่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แล้วทำให้ผมเคยเอาให้ดูภาพนี้แล้ว <laughs> คุ้นๆ เหมือนเรื่องนี้เลย Trader Game ลองไปหาดูนะฮะ คงไม่มานั่งรีวิวให้ฟังอีกแล้วนะครับ มันมันเป็นเรื่องนี้เลย เป๊ะปังเลยนะฮะ อารมณ์ของ Cathie Wood ในปัจจุบันนะฮะ Trader Game ชัดๆนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่ามันมาตามที่คิดแล้วตอนนั้นที่เราคุยกันคืออยู่แถวนี้นะครับ เราผมก็เล่าให้ฟังแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับว่ามันจบแล้วมันจบแล้วมันมัน peak ขึ้นมาแล้วแหละ เพราะว่า มันเป็นคลื่น สาม เอ็กซ์ ที่เหนือกว่าคลื่นคลื่นคลื่นหนึ่งสมัยเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับ กว่า สามร้อยห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันเดี้ยงแล้วแหละมันควรต้องเดี้ยงแล้วแล้วถ้าการเดี้ยงนะอย่างน้อยๆมันต้องลงมาอะไรครับเกินกว่ากึ่งหนึ่งของที่มันลากขึ้นไปของชุด wave ขึ้นชุดนี้เนี่ยแปลว่ามันต้องมาที่ สามหมื่น เหรียญนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ย บูมเบิร์กเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะไม่อาจจะไม่ใช่แค่ สามหมื่น นะจ๊ะมันอาจจะต้องลงไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะอาจจะต้องลงไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ก่อนเพราะว่า สองหมื่นเจ็ดพัน มันจะอยู่ตรงนี้ฮะมันจะเป็นรีเอ่อเอ่อเป็น support ที่บริเวณเอ่อสามสิบหกจุด นะฮะ สามสิบหกจุดแปด ครับมันต้องลงมาที่ตรงนี้นะฮะหรือ หกสิบเอ็ดจุดสอง ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะตีผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะฮะก็อาจจะลงมาที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าเหรียญนะครับแต่ผมคิดว่าลงมา สามหมื่น เหรียญเนี่ยแหละพอแล้วนะฮะมันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสเด้งนะครับโอกาสที่จะเด้งในรอบนี้น่าจะเด้งกลับขึ้นไปได้เท่าไหร่ล่ะอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะกลับขึ้นไปที่ตรงนี้ครับ นะฮะ อารมณ์ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะฮะหรือที่บริเวณ สี่หมื่นสามพัน อันนี้อย่างน้อยอันนี้มีโอกาส ถ้าสมมุติว่ารูปแบบผมเชื่อว่าที่มันลงตรงนี้มันจะเป็นแค่การทำ A ครับ แล้วมันกำลังจะขึ้นไปทำ B ครับ แล้วก็กำลังจะลงมาทำ C ในอนาคตแน่นอนนะเพราะว่าสัญญาณการลงมาแบบนี้นี่คือจบแล้วนะครับสำหรับรอบขาใหญ่ๆรอบนึงนับจากนี้ไม่เชื่อว่าจะกลับขึ้นไปทำนิวไฮได้ง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่า รูปนี้นะฮะมันจะเป็นแค่การพักฐานในรูปแบบของซิกแซกซิกแซกเนี่ยขา B จะสั้นมากแล้วก็จะลงอีกนะครับ อาจจะไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นมันอาจจะเป็นในเรื่องของ flat flat ก็อาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะแฟดก็อาจจะได้ลุ้นที่จะขึ้นไปได้ถึงประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ สี่หมื่นเจ็ดพัน เกือบ ห้าหมื่น ได้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยลงนะครับเพราะฉะนั้นการ rebound รอบนี้มีพื้นที่เยอะนะครับจาก สามหมื่น ไปจนถึง สี่หมื่น แล้วก็ ห้าหมื่น เนี่ยถ้ามองโลกในแง่ดีก็มีสิทธิ์ที่จะ rebound ขึ้นไปแล้วก็ลงได้เป็นเป็นในรูปแบบของ flat pattern แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะเป็นซิกแซกก็จะเด้งขึ้นนิดหน่อยแล้วก็จะเด้งลงต่อซึ่งอาจจะเป็นแบบที่บูมเบิร์กคาดก็คือลงมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าในแง่ของการที่ Bitcoin มันจบแล้วนะฮะผมเชื่อว่า Bitcoin มาเนี่ยรอบนี้ฟุบแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นปีกว่าจะกลับมานะครับ การลงรอบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อบรรดา gold แล้วก็ silver นะฮะเมื่อวานเราคุยกันแล้วนะครับเมื่อวานหุ้นพวกทองพวก silver ก็พลิกฟื้นกลับขึ้นมา ก็เชื่อว่าตอนนี้ gold เมื่อหารด้วย Bitcoin มัน outperform มากกว่า สนใจ gold ก็ติดต่อมาที่ Merchant Partner ได้ครับ ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ หก หก แปด เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะ อยากให้ไปฟังเมื่อวันที่สิบเก้าจริงๆนะวันนั้นผมเตือนเรื่องของการหนีเสือป่าจระเข้นะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนหนีจากหุ้นไปเข้า Bitcoin เพราะนั่นคือหายนะที่กำลังรอเราอยู่นะครับอยากให้ท่านไปฟังจะได้เตือนสติตัวเองด้วยนะครับวันไลฟ์เมื่อวันที่สิบเก้าผมมีโพสต์วางไว้แล้ว ลองเข้าไปดูได้นะครับตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบนะครับ Bitcoin ถ้าจะเข้าไปเล่นในตอนนี้ผมไม่ห้ามนะ เพราะมันคงมีโอกาสเด้งจริงๆแหละนะครับ แต่เด้งขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรีบชิ่งไว้ด้วยนะครับ ระมัดระวังการลงทุนด้วย มันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่มีอะไรเป็นนิรันดร์นะครับ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีอื่นๆ ตอนนี้ผมเชื่อว่ากำลังถูกขยี้ขย่ำนะครับ แล้วใครที่เคยคิดว่ามันเป็นเกมง่าย ก็ได้บทเรียนแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีสติกับการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ